สบายดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้สิมาเฮ็ดขนมแหนบเนาะมาเฮ็ดขนมแหนบกินเองเด้อเฮ็ดกินเองบ่ได้ขาย ไปนะ มื้อนี้เฮ็ดแป้งอ่า แป้งของเฮาแม่นเฮาผสมมีแป้งข้าวจ้าวแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีหมักอึเนาะเอาเฮาเฮานึ่งหมักอึใส่ เนื้อแป้งก็จะได้แบบนี้ เนื้องามแฮงเนาะ มันจะละเอียดอ่อนนี่ เดี๋ยว จะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ จะติดน้อยๆนึงเฮาเจ้า เฮาใส่หมักอื้อหลายโพด ใส่หมักอื้อหลายโพด นี่อ่ะ ปัดจังซี่เนาะ เอ๊ะเฮาก็จะได้หน่วยแบบนี้ งามแฮงสีสันก็งามแฮงเดี๋ยวสิห่อให้เบิ่งเฮ็ดอีกจักสองก้อนแล้วสิให้ สิให้อันผู้ช่วยเพิ่นผู้ปั้นให้ ข้าพเจ้าสิห่อเองเนาะ ถ้าอยากได้ก้อนน้อยก็สามารถปรับ เนื้อแป้งลง ได้ตามสบาย ได้ก้อนน้อยก็น้อยเนาะ อืม ก้อนเป็นตะกิน อืมเฮ็ดก้อนน้อย ทุกคนที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อ คอมเมนต์กดคอมเมนต์มาให้แน่ให้กำลังใจหน่อยเด้อจ้า ผู้ใดสิเข้ามาซีมก็มาซีมได้จ้าอยู่เพื่อนข้าพเจ้า บ้านเพียไม้จ้า บ้านเพียไม้เมืองละม่ามแขวงเซกง อ้าว สิให้ลูกสาวผู้สวย
สวยนำ
ลูกสาวเป็นผู้สวย เอาตังค์มาให้ป้าไซหน่อยดิ
ได้ตังค์หนูยานเด็ก ไปเอาให้ทีนี้เป็นแก้ว
เอาให้แน่เฮ้ย
อืม เก็บไปเอา
อืม
ไว้มันติดมือ
เฮ็ดก่อนซ้ำนี่เด้อลูกเด้อ เออเอาบ่วงตักเอาจังบ่ ติดมือ วันนี้เราใส่แป้งมะอื้อหลายนะเราใส่มะอื้อหลายก็เลยว่าอยากบอกค่อนข้างว่าติดแหน่น้อยหนึ่งเหนียวว่าซั่นจ้ะ เฮ็ดกินเองเด้อบ่ได้เฮ็ดขาย บ่ได้เฮ็ดขายจ้า ให้สิซีมมาเด้อ มาซีมได้เด้อมาซีมได้เด้อ